สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ดีกลับมาทำน้องมานั่งทำความสะอาดเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ตัดขาเห็ดกะ กินกาแฟไปนำจ้ะ เห็ดสวยๆ แล้วก่อนอื่นนะคะตีต้องขอโทษพี่น้องเด้อจ้ะขอโทษนะคะอ่าด้วยความผิดพลาดของตีเองอะเนาะเพราะว่า มื้อนี้ถ้าพี่น้องบ่บอกเนาะจ้ะพี่น้องบ่แจ้งเข้ามาตีก็บ่รู้ว่า อ่าเจ้าของตัดตัดต่อคลิปซ้ำไปเนาะจ้ะ คือบอกว่า ยามตีเอ่อตีจะมี เขาเรียกนะตีจะมีถ่ายคลิปทั้งโทรศัพท์แล้วก็ทั้งกล้อง GoPro เนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อเราลบทางกล้องออกแล้วค่ะแต่ว่า GoPro เขาบ่ได้ไปลบ ยามเราดาวน์โหลดใหม่มันมันก็คลิปมันก็สิกลับมาจั่งซี้ค่ะ มันก็คิดว่าเจ้าของ ลบทิ้งไปแล้วแล้วก็คิดว่าเป็นคลิปใหม่ก็เลย ลงไปบัดนี้ไปไปไล่เบิ่งนะคะ ไปเบิ่งทางเพจเนาะ เพิ่นเพิ่งไปรู้ว่าเออ คลิปอ่ามันซ้ำกันไปนะคะเป็นบางช่วงเนาะ พี่น้องก็จำแม่นๆจ้ะจำคำเว้าตีได้จำมือจำช่วงของเห็ดได้ ก็ถือว่าเพิ่นเบิ่งแบบเราด้วยความแบบ จริงใจเนาะบ่ได้เบิ่งผ่านๆนะคะตีขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ที่พากันแจ้งกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เราต้องขอโทษหลายๆค่ะที่เฮ็ดให้เกิด เอ่อการผิดพลาดแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่า คลิปมันอาจจะบ่ม่วนนะคะเพราะว่ามันมันมันซ้ำกันมาแล้วเนาะ จะลบถิ้มก็ อัน ยอดวิวยอดอันนี้มันก็ขึ้นไป หลายแล้วเนาะค่ะ ก็เพิ่งมาเห็นคอมเมนต์เนาะก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้ลบค่ะเพราะมันก็ มันก็เป็นแค่บางช่วงนะคะที่ที่มันซ้ำกันเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ความที่เราบ่ได้เช็กคลิปนั่นล่ะค่ะคิดว่าบ่ได้ลงเนาะ ว่าเราบ่ได้ลบออกนะคะ บัดมาเบิ่งทีหลังเห็นพี่น้องแจ้งเข้ามามาเบิ่งบัดทีนี้โอ๊ยตายตายตาย ตีก็ บ่สบายใจเนาะเพราะว่าเรา เราเฮ็ดหยังผิดพลาดขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ เราต้องออกมายอมรับในความผิดพลาดของเรานำเนาะค่ะเนาะ ก็ เออเห็นพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาไปฟ้าวไปเช็กคลิปอีกรอบหนึ่งโอ้มันซ้ำอีหลีตั่วนี่ แต่ก็ใจหนึ่งก็ดีใจเนาะพี่น้องที่แบบเพิ่นเพิ่นติดตามเราเพิ่นเบิ่งทุก กิริยาบถที่เราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจำเสียงได้จำคำเว้าได้โอ๊ย อย่างหนึ่งอย่างน้อยก็ <laughs> มีความรู้สึกเออก็ดีใจนะ ต่อให้มันเกิดความผิดพลาดแต่ว่ามันก็ยังมีความตรงที่ว่ามันดีใจตรงที่พี่น้องเพิ่นติดตามเราอีหลีแบบเบิ่งทุกจุดทุกช็อตจั่งซี้นะคะ เหมือนเพิ่นตั้งใจสิเบิ่งเราจั่งซี้อีหลีเนาะแบบบ่ได้เบิ่งแบบแค่ผ่านๆจั่งซี้ค่ะเออมันก็มีความความ ดีใจ ในตรงนี้นำนะคะเนาะ ตีก็มีหลายคลิปอยู่เนาะค่ะที่ยังตัดต่อบ่ทันได้เสร็จเนาะเพราะว่าคลิปไปกับปะก้อยก็ยังบ่ทันได้ตัดต่อเพราะว่าหยังติคือมื้อหนึ่งนะคะจำติไปหาออเดอร์เนาะตีจะไปสามมื้อเนาะค่ะก็สิมีอ่าจันทร์อังคารพุธเนาะ แล้วมื้อหนึ่งตีถ่ายคลิปมาประมาณสามคลิปสี่คลิปนะคะต่อต่อมื้อนะคะเพราะมันไปหลายป่าเนาะ บัดนี้ก็จะ มันทยอยลงจั่งซี้ค่ะ ก็ สมมุติว่าเราไปป่านี่เราไปหลาย หลายหม้องมื้อหนึ่งเราไปหลายหม้องเราได้มาหลายป่าเราไปหลายป่าก็ได้มาหลายคลิปจั่งซี้ค่ะก็ทยอยลงมื้อละอ่า หม้องละคลิปหม้องละสองคลิปจั่งซี้ค่ะ ทยอยลงไปเรื่อยเนาะค่ะก็สิมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันต่อเนื่องเด้อจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อตีเด้อค่ะผิดพลาดประการใดในการตัดต่อคลิปหรือว่า เอ่อเขาหยังเกาะ เฮ็ดหยังที่มันบ่เหมาะสมอะเนาะค่ะเก็บเห็ดขาดเก็บเห็ดหยังสิบ่งามบ่สะอาดบ่หยังซี้ตีก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำนะคะเพราะว่าบางเทื่อมันฟ้าว ในการหาออเดอร์เพิ่นละช่วงนี้อากาศมันชื้นเนาะค่ะฝนตกตลอดนะคะเนาะ เราเฮ็ดหยังเราต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวออกค่ะเพราะว่าเราจะมานั่งแช่ในป่าโดนๆบ่ได้เดะ แล้วเขาเจ้าล่าสัตว์หยังซี้มันก็อันตรายนำเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นช่วงที่ อาจจะเร่งรีบแหน่จั่งซี้ค่ะแต่พี่น้องก็ว่าตีก็รีบตลอดเวลาแหละนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าตีเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นำค่ะเนาะตียอมรับทุกทุก คำติเตือนนะคะยอมรับทุก การ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เวลาพี่น้องเวลาตีเฮ็ดบ่ถูกจั่งซี้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาจั่งซี้บ่ว่าสิเป็นการเก็บเห็ดของตีหรือว่าทุกอย่างเลยจ้ะที่เพิ่นติเตือนเข้ามาเราก็ยอมรับณตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ครึ่งปีนี้นะคะตีเก็บเห็ดค่อนข้างจะ เก็บเห็ดหลายนะคะแล้วก็ไปหลายป่าบางเทื่อก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้านำเพราะว่าบางเทื่อเรากลับมาสิค่ะมานั่งทำความสะอาดเห็ด เลือกเห็ด ทุกดอกนะคะ บ่บ่ปล่อยบ่ปล่อยผ่านนะคะเลือกเห็ดออกมา ออกมาจากป่ามาเลือกเห็ดทุกดอก บัดในการตัดต่อบางเทื่อ ทำความสะอาดเห็ดไปนำจั่งซี้ค่ะมานั่งตอบคอมเมนต์พี่น้องนำเปิดเอ่อโทรศัพท์คอมเมนต์ไปแล้วก็บางเทื่อตัดต่อ ในเวลาเดียวกันนำค่ะเพื่อที่จะให้มีพี่น้องมีคลิปเบิ่งต่อเนื่องจั่งซี้นะคะเนาะ บางเทื่อบ่ได้เช็กคลิปคือว่าล่ะจ้ะคือปล่อยไปเลยจั่งซี้เนาะ นั่นแหละตีก็เลยฟ้าวมานั่งทำความสะอาดขาเห็ดไปนำแล้วก็ ทักทายพี่น้อง นี่นะคะเพราะว่าหยังติ รู้สึกผิดนะคะที่ตัดต่อคลิปออกมาแบบ บ่ได้บ่ได้อันนี้เนาะ คือเหมือนกับเราละเลยใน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 งานของเราเองจั่งซี้ค่ะ มันก็เฮ็ดให้เรารู้สึกแบบยามผิดพลาดมาก็สิเฮ็ดให้เรารู้สึกนอยนะคะเนาะ ตีก็เลยฟ้าวมาฟ้าวเขียนคอมเมนต์อยู่ในชุมชนว่าเออขอโทษเด้อแล้วก็มันก็ยังบ่พอนะคะ มันก็จะต้องได้ออกจากปากเจ้าของคือเก่าเนาะ ก็เลยมานั่งตัดขาเห็ด เพราะว่าเก็บเห็ดมาเนาะค่ะ ก็มาเออถือโอกาสมานั่งขอโทษพี่น้องนำค่ะสิเฮ็ดให้ขอเสียความรู้สึกอะเนาะ เออแล้วก็สิแจ้งอีกอย่างหนึ่งคือพ่อใหญ่อาทิตย์ในอาทิตย์มื้ออื่นมื้อฮื้อน่าจะมื้อฮื้อเนาะเลาสิไปอั่น ไปตรวจนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะว่าจั่งใดนะคะ แล้วก็สิได้รอฟังผลว่าจะได้รอลุ้นนะคะ ว่าจะได้ผ่าบ่ ถ้าได้ผ่าคงจะ ตีปีนี้ก็คงจะบ่ได้ไปไสค่ะบ่ได้ไปเที่ยวไสบ่ได้กลับบ้านบ่ได้ไปไสเลยค่ะ ก็จะอยู่บ้านเนาะ อยู่นอร์เวย์ค่ะ ปีนี้ โอเคค่ะพี่น้องคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะตีก็มาขอแจ้งข่าวนะคะที่การผิดพลาดของตีเองนะคะตีก็ยอมรับทุกคำติเตือนเนาะจ๊ะเนาะกะนะคะ เพราะว่ามันรู้สึก มันจะได้พี่น้องรู้สึกแบบบ่ดีนำเนาะเพราะว่าเราตั้งใจจะมาเบิ่งเบิ่งคลิปนะคะแล้วทีนี้ไปเจอคลิปมันเป็นคลิปซ้ำที่เราเบิ่งไปแล้วนะคะตีเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องอยู่เนาะค่ะเนาะตีก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อจ้ะคลิปวิดีโอนี้ตีลาไปก่อนค่ะพบคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเนาะแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย